สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มา เดี๋ยวผมพามาเบิ่งงานคลองกับป๋าครับ โอ้โห มันใช่ไหมเนี่ย ทำทางกำลังเสร็จครับพี่น้อง
ตัวนี้เขาเฮ็ดให้เฮาดึง
โอ้ย ดึงแต่งตกแต่งบ่ต้องสโลปส่ำใดดอก พอแต่มันเป็นน้ำดึงพอแต่นั้น
โอ้ย สโลปอยู่เนาะ
งานคลองครับ ลอกคลองเก่า แม่งต้นยูคาไว้ไม่ใช่เรา
นี่แหละ
นี่บ่กำไรเหรอ
รถจังบ่จม
ฮะ กำไรไม่ใช่เราบ่นี่
เออ เหมาไปแล้ว
เหมานำ
โอ้ พวกมันเลิกแล้วตัวนี้เนาะ
ลึกแล้ว แค่ดึงธรรมดาเฮาพอแต่เบิ่งได้
ถึงกันบ่วะ
ดีถึงกลางบ่นี่
โอ้ย อะไรจะมาถึงเนาะตะ แล้วเขาดีก็ดึงตัวนี้ลง บ่ลงก็ยืนก็พอนั้นได้อยู่ พอแต่เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวคือ
ยาว ยาว ยาวเท่าใดบ่ายง
ยาวอยู่ประมาณ 600 เมตรบ่
ย่าง เคยย่างเข้าไปเบิ่งยัง
นั่นเด้ทาง
โน้ทางเฮาเด้ ไปสุดแค่ทางเท่านั้นเอง
อ๋อย่างข้างในมันเป็นจังไดวะ
คือกันเลยแบบนี้
ฮะ
มันมีตัวหนึ่งเนาะ ลอกกว้างตัวใดเนาะ ลอกหน้าตมมาแปะๆ ไว้คัน
เออ ตัวเทิงแต่งเทิงเนาะ ตัวหนึ่งอยู่ล่างเนาะ เออ
เพราะว่าดินย่างได้นี่
ตัวล่างนี่ลอกเอาพื้นกว้างส่ำใดเอาเลย แล้วก็แปะขี้ตมไว้ข้าง
แปะๆ ใส่กับมือ
เออ ตัวอยู่ข้างดึงข้าง
10 40 50 เซนบ่เวียงเวียงคันเทิงยืนเลยแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่แล้วครับ มันมีสองคันน่ะ
โอ้ย ซื้อตัว
ซื้ออีกแม่นบ่ เออ ให้มันได้จังซี่ไหม
ไปเล่นๆ ไปตรงนี้
บ่ได้นะ
หม่องนี้เขาตัดใหม่เว้ย
เริ่มตัดแล้ว บอกเขาแล้ว เขาตัด
แต่มันแข็ง เออ
ไปโน่นมันบ่ค่อยกว้างเลย มันก็น้อยๆ ไป
โอ้ย เขาก็จะเฮ็ดตามแบบเขาเลยไป
โอ้ย เขาบ่ได้ว่าเน้นแบบส่ำใดเด้ เขาว่าจะโป๊ะๆ นั่นแหละ พอแต่เบิ่งได้
เขายังมันเปลี่ยนนะ
แม่เนี่ยมันแปลนแต่นู่นเลย มาตรงนั้นแหละให้ลากออกนั่นเลยข้างหน้า
เพราะว่านะ ย่างแม่นลงกลางเลย ยกแปะๆ แต่ย่างแทงดึงขึ้นเลย
ยัง
มันบ่จมดอกดินนี่
เออ มันบ่จม ไอ้เรามันบ่จม
ข้างหน้านี่ลงไปเลยเฮานี่ได้ปลาพร้อม
บ่จมแม่นบ่
บ่จม เดี๋ยวกูสิซื้อแมคโครน้อยมาดึง
บ่จม กูกระท่อนมันไม่เราจะเอาต้นท่อนออกเด้อนี่ หน่วยบักย่างดกว่ะ
มันก็สิตีตัว เดี๋ยวคน
กระท่อนดกคักเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเขามาตัด เขาแจ้งไปแล้ว เดี๋ยวเขามาตัด
เอาเพิ่นพอว่านะ ดากเดียว 3 เมตร 4 เมตรเนาะตะ ย่างเลยลอกถอยเป๊ะเป๊ะเป๊ะไว้ ย่างมาลูด กูจบเฮา
อ๋อ ย่าง
เดียวก็แล้วแล้วนี่
ลอกทางล่าง เออ เอาใส่ข้างไว้
ย่างฟังอีก เออ มื้อหนึ่งสองมื้อพอ
จบเกม
จบ
500,000 เฮา
สัก 2 มื้อ 3 มื้อนี่นะ เฮาต้องหลายสัก 4-5 มื้อ 6 มื้อนี่
บ่แล้วดอก บ่แล้ว
บ่ก็อยู่หาหกมื้ออยู่ดอก
แต่ก็ว่าไอ้แท่ง
โอ้หลายมืออยู่
มันเป็นห่วงแต่ขนาดไหม
เอาให้เป็นหยัง
โอ้ฝั่งนี้มันบ่มีน้ำตัวนี้
ถ้าน้ำเป็นล้นดีให้
ฝั่งนี้บ่มีน้ำ
เออปล่อยน้ำแล้วมันดินมันไหลถมล้นเลยนี่
มันลึกบ่ไง
จักแล้วมันมีข้างหน้าหน่อย
ข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
ไฟถมบ่
บ่
ขุดออกเลยเนาะ
ขุดออกเม็ดหนึ่งเลย ตรงนั้นมันเป็นคือก็เฮ็ดไอ้หยังลุงเฮ็ดไอ้น้ำทดน้ำมันบ่ ทีนี้มันทรายมันไหลมาถมหมดเลย
โอ้ มันมาถมอ่างไงวะ
นั่นแหละ
เอาทางหน้า
ตัวนี้น่ะ ตัวนี้อยู่
ตัวนี้
ข้างหลังมันแห้งครับ
ว่างๆๆ
ข้างหลังบ่มีน้ำเลย โอ้ย ง่ายโพด พี่เราเว้าเนี่ย สองมือเนาะ เฮ้ย เราเฮ็ดสองมือ อู้ ต้นกระท้อนหน่วยกำลังดีเลยพี่น้อง รอหน่วยมันเขียวอยู่ เพราะเราหมั่งลงเบิดเลยนี่ เอาใส่แล้วหน่วยกระท้อน อู้ สาวว่าสิอ่างเอาไหม ที่ต้นยูคานี่ เดี๋ยวเขาสิมาตัดว่าซั่น ต้นยูคานี่เขามาตัดเด้อว่าจง ถ้าบ่ตัดไม่ให้เราเหมาเบิดเลยนี่ เอาไม่ครบ <laughs> มันบ่มาตัดเอา พี่เรามาตัดเอาเบิดเด้ เนี่ยข้างหน้านี่ โอ้ พี่เราตึกแฮงเอายังนี่ เบิ่งข้างหน้ามันครับ มันเป็นยังไง
ไม้พุ่นหรือไม้ขาว
นู่นน่ะไม้ขาว
ไม้ขอบพุ่นบ่ หรือว่าไม้ใหญ่นี่วะ
อ๋อ นู่นไม้ขอบพุ่นนะ จุดนั้น
จุดกลางพุ่น
ครับ
บ่แม่นไม้ขาวเนาะ หรือว่าสิแม่น
นี่ไม้ขาวนี่แหละที่ผมบอกลูกไม้ขาวตัวนี้
ก็ไม้ดำนั่น
เคียงสานี่แหละ เคียงขอบนี่แหละ
เออ ตั้งแต่เขาก็ได้ขุด
ครับ แม่น ขุดเวียง ขุดเวียง
แต่ไม้มันคนยาวลงไปแต่มันห้วย คือหก
พูดลง ลงทางพูดนี่เรายังแปลนหมด
นี่แหละ ไอ้ลงยังไกลเลย
โอ้ งูเหลือมสิกินแล้วเด้
นี่มองนี่กระแทกได้เบิ่งแล้วว่ามันเป็นยังไง
จันงูเหลือมกัดเรานะ
มันบ่เปลี่ยน
คุณก็ให้
เออ ไป สองคนก็รอ
โอ้ ไปสิฮู้นะว่าสิได้ลูกน้องลงมึง
บ่สุดท้ายแม่นกูอีกคือเก่า
เหลาอีกคือเก่า
เหลาคือเก่าลงแม่นไป
เหลาคือเก่าว่าซั่น มีเหลาตึกแฮงอีกแล้วเนาะนี่
เนาะ
ปากท่อเนาะ
ลอกลอกลอกเขาก็มาเปิดมื้อนี้เนาะจ้า
เออ
สาวกินเปิดฟัง โอ้ย
เฮ้ย ได้ปลากินพร้อม
พร้อมแล้ว กูนี่บ่ได้ยากเด้ กูนี่มันแผนกหาเงินเด้
แม่นบ่
ว่าแต่เขาสั่งกูเฮ็ดหยังกูเฮ็ดเบิด นี่หม่องนอน
เขาสั่งซ่อมถนน พ่อใหญ่เหลาเทเบิดถนนเนาะ
เออ
ว้าย นักเลงพอ
เขาสั่งเฮ็ดเคิ่งเดียว พ่อใหญ่เหลาเทสุดเส้นนะ
เนี่ย ก็นายกเพิ่นสิหาเสียงบอกว่า
แม่นบ่
หาเสียงซอยเขาไป
หาเสียงเหรอ
นี่ก็
นายกว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาให้ล่ะ
นายคำเหลาทำเกินงบว่าซั่น โอ้ โอ้ ฮะ เป็นไง เป็นไง บางทีต้องลอกอีกว่าซั่น โอ้ หนักหนาเลยไม่ใช่เหรอ
แทงมึง แทงมึง จมเลิกวะ
เคยเหลือ บ่เลิกว่ะ
มันต้องไปย่างปั้นก่อนแม่นมองว่า
ปิดน้ำก่อนบ่
แล้วปั้นเฮาก็ขุดเวียงออก เพราะเฮาได้หม่องยืน แต่ดินข้างล่างมันแข็ง เจ้านี่ กูฮู้อยู่
แม่นบ่ ฮู้อยู่แม่นบ่ เออ <laughs> กูฮู้อยู่
แม่นฮอดนี่บ่ดอกเนาะ ลูกพี่จงกูนี่
มันฮอดหม่องใดวะจง เขาให้ตักฮอดหม่องใดนี่ ฮอดไม้
ฮอดไม้ที่เขาปักไว้แล้ว
อันนั้นเขามาปักบ่นั่น
เออ
แม่นบ่ลูกพี่ บ่ไม้
แม่น ผมมาเบิ่งจะเรียบร้อยแล้ว
บ่แม่นฮอยเขามาใส่มองบ่เนาะ
แม่น เขาปักไว้แล้ว
บ่แม่นเขาสิเฮาขุดเป็น บ่เขาสิเฮาขุดเป็นคลองไปทะลุนี่บ่นี่
บ่ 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 ลอกแค่เม็ดเดียวเอง ไหนนะ ให้ลอกแค่เม็ดเดียวเอง ลอกแค่เพียงแค่ลอกผักเฉียดลอกหยัง มากองไว้ให้ แต่ว่ามองไอ้น้ำมันไหลตรงนี้นะ
เออ
แค่เม็ดเดียวเอง
เอาลงเม็ดหนึ่งบ่
แม่น ลอกบ่ฮอดเม็ด แค่ก็ดึงมาแบบให้มันนั่น
แข็งอยู่เด้เนาะเรา
แข็งบ่
แข็งอยู่ มันสิยากนะ แต่ตอนแรกมันต้องลอก ให้ว่าดินแข็งมันจึงลงนะ
แม่น เฮาจึงมีหม่องยืน บ่ซั่นมันจุท้องเฮา โอ้ย ขี้ตมเพียงขาคืบนี่ <laughs> เบิ่งไปเรา แค่นี้ 3 มื้อเนาะ 3 มื้อ 3 มื้อแล้วคลองเลย
ทางนั้น 3 มื้อว่ะ ทางนี้น้อยๆ นี่ 3 มื้อ จักเดือนบ่เดียว แต่คลองมันบ่ย่านเลย
เออ
อย่าไปพัดนี่เป็นหยังนี่
เออ ฮะ
พาไปเบิ่งปากช่องใกล้ซอยเองนะเขาโอน
โอ้ จาก 3 มื้อเป็น 3 อาทิตย์แล้วเด้อ บาดนี้งานข่อยนี่ แม่นบ่แม่นเรา ถ้าเจ้าให้ข่อยขุดนี่สงสัยได้ถมขึ้น
มาไปเบิ่งทาง
ไป จานรถเข้ามา
ไปเบิ่งทางอยู่บ่ ไปเบิ่งทางอยู่เฮา เออ โศกนรก มีหม่องใดโศกนรกอยู่บ่ แม่นบ่ ข่อยมักหม่องเลิกๆ นะ นี่เราแกมักนะ
หม่องนี้นี่เจ้าบ่ต้องพูดถึงบักเบี้ยไปเห็นแล้วนะ
นี่เป็นงานคลองครับ เดี๋ยวสิขับรถไปก่อน เดี๋ยวสิไปเบิ่งงานทาง โอ้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งงานทางก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน